ค่ะสวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่ ไม่ได้อัดคลิปสดนานวันนี้ก็เราจะมาคุยกันเรื่องมือนะคะว่าการที่ มือที่ดี หลักของการดูลายมือมือที่ดีเขาดูกันอย่างไร อันดับแรกนะคะอันดับที่หนึ่ง เราจะมาดูรูปทรงของมือต่างๆเลยนะเพราะว่ารูปทรงของมือเป็นส่วนสำคัญ ว่ามือนั้นจะสุขสบายหรือลำบากอันที่สองมาดูเนื้อในมือแต่ละเนินเนินพุธเนินอาทิตย์ เนินเสาร์เนินพฤหัสแล้วก็เนินศุกร์เนินหลักฐานเนินจันทร์อย่างเงี้ยมันอิ่มไหมแล้วตรงกลางมือนี้นะคะ เขาเรียกว่าลาภแอ่งลำบากมันเต็มมันอิ่มดีไหม ถ้ามันอิ่มดีเราก็ให้คุณภาพมือที่ดี จากนั้นที่เราดูมือเสร็จ เราก็จะมาดูนิ้วมือก็เป็นส่วนประกอบนะคะเพราะว่าคนเรามีแต่ฝ่ามือแต่ไม่มีนิ้วมันก็เหมือนหยิบจับอะไรไม่ได้ความสำเร็จมันก็จะยากถ้านิ้วไม่ดีเนาะเขาเรียกว่าเราก็จะมาดูกันว่านิ้วชี้นิ้วมหาอำนาจนิ้วกลางก็เป็นนิ้วของ หลักฐานหลักทรัพย์อันนี้ก็เป็นนิ้วที่เราเห็นส่วนมากคน เขาเรียกว่าเนินเกียรติยศ เนินใส่แหวนเนาะตัวเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นเนินของการเกี่ยวก้อยคนเรามนุษยสัมพันธ์นะตัวเนี้ย อันนี้ก็เป็นเนินของนิ้วของ ประธานเนาะนิ้วโป้งถ้าเกิดว่าเราไม่มีนิ้วโป้งเนี่ยเราต่อให้เรามีสี่นิ้วเราก็แทบจะหยิบอะไรไม่ได้ไม่มีแรงหยิบนะนิ้วโป้งจึงเป็นนิ้วสำคัญ ส่วนหนึ่งที่จะเป็นหลักของสี่นิ้วเนี่ย เราเรียกว่า มันต้องดูนิ้วว่าสวยไหม แข็งแรงดีไหมสั้นหรือยาวเรียวหรือชู่อย่างเงี้ยนะเราก็ต้องดูจากนั้นเราก็กลับเข้ามาดูเส้น เส้นที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นเส้นชีวิตเขาเรียกว่าเส้นชีวิตดูการเดินของเส้น แล้วดูความยาวว่ามันเดินเข้ามาสุดเส้นมือนี้ไหม ถ้ามันเดินเข้ามาสุดเนี่ยเขาเรียกว่าคันลองชีวิตของคนคนนั้น มันดี มันค่อนข้างที่จะ ราบรื่น นะ แล้วเราก็ มาดูเรื่องของ สุขภาพ คนนั้นค่อนข้างที่จะแข็งแรง แล้วเราก็มาดูเรื่องของอายุก็เป็นส่วนหนึ่ง มันก็ทำให้คนนั้น โอกาสที่จะเป็นคนมีอายุยืน ถ้าเราใช้ชีวิตดีก็ค่อนข้างสูง อันนี้มันเป็นแนวทาง มันไม่ใช่ว่าฟันธงได้เป๊ะว่าเส้นยาว จะอายุ90ปี100ปีนะแต่มันเป็นแนวทางในการ ที่จะอ่าน ความเป็นไปถ้าเส้นชีวิตยาวแต่เราใช้ชีวิตไม่ดี มันก็ไม่สามารถ ที่จะอายุยืนยาวได้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็มาดู ตัวนี้เป็นเส้นสมอง แค่เราเรียนเส้นชีวิตนี้ก็มีหลากหลายนะว่าต้นเส้นมันเกิดจากไหน แล้วเส้นมันเดิน ยาวมาถึงไหนแล้วปลายมันเส้นมันไปไหนเนี่ยมันก็ค่อนข้างแล้วมีเส้นระยะการเดินมันเส้นยังไงแล้วมีอะไรมาตัดมีอะไร แค่เรียนรู้เส้นชีวิตที่เข้ามาในชีวิตคำว่าชีวิตมันก็ครอบคลุมทุกๆเรื่องนั่นแหละนะ ตรงเนี้ย มันค่อนข้างละเอียด เราก็มาดูเส้นสมองของเราส่วนหัวตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของสมอง สมองก็มีไว้ทำหน้าที่คิด ตึกตองวางแผน แล้วก็ เป็นพวกที่ว่า ความจำความรู้พวกนี้เนาะความจำความรู้ เรียกว่าเป็น memory เนาะจำตัวเนี้ย จากนั้นเราก็มาดูเส้นของจิตใจเรื่องของจิตใจ เรื่องของอารมณ์ จิตใจมันก็มีความอารมณ์ ความรัก ความชอบความพอใจความยินดีความไม่ชอบใจ ความ โมโหโทสะ ความอยาก ต่างๆเนาะรวมว่าเป็นความใจ เป็นเส้นใจ เพราะว่าใจของคนเราเนี่ยก็เป็น ตัวควบคุมสมองควบคุมร่างกาย ทำให้เรา คนเรา ถ้าสมมติว่า มันต้องพร้อมเนาะ ใจสู้แต่ร่างกายไม่สู้มันก็สำเร็จได้ยาก สมองดี แต่ใจไม่สู้มันก็เป็นไปได้ยาก สมองจิตใจดี ร่างกายไม่ดี อันนี้ มันก็ยังพอไปได้นะพอไปได้เลือกก็เลือกชีวิตเลือกงานที่มันเหมาะสมกับร่างกายตัวเอง แต่ถ้าร่างกายก็ไม่ดีสมองก็ไม่ดีอันนี้ถ้าจิตใจดีมันก็แทบจะไม่มีประโยชน์นะ อันนี้คือ เบื้องต้น เราจะดู3เส้นหลักนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อคลิป2กัน ว่าแล้วเส้นอื่นๆมีเส้นอะไรที่สำคัญ ติดตามอาจารย์พรณัชชาไปต่อ EP 2 เลยนะคะ